อันนี้จะอธิบายการใช้ปุ่ม ส่วนของเวลานะครับผม ปุ่ม Mode นี้จะเป็นการเปลี่ยน Mode การใช้งานครับ ระหว่างนาฬิกาปกติ จับเวลานับขึ้นแล้วก็จับเวลานับลงครับผม ตอนนี้จะเป็นเวลาปกติอยู่นะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยน Mode เป็นเวลานับขึ้น ผมก็กด Mode 1ครั้งนะครับผม จะสลับไปที่ Mode นาฬิกานับขึ้นก่อน ค่าเวลาสูงสุดจะแสดง ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้1นาที30วิ ถ้าต้องการสตาร์ท เริ่มนับก็กดสตาร์ทได้นะครับ เวลาก็จะเริ่มเดิน กด stop ก็หยุดเดินครับผม ส่วนจะเริ่มใหม่ กด reset ครับ ถ้าต้องการเข้า ตั้งเวลา เพื่อเซตค่า กดปุ่ม เซตครับผม ก็สามารถตั้งเวลาเลยว่าจะเริ่มต้นที่หลัก10นาทีครับ ได้แล้วก็กดไปที่ หลักนาที กดปุ่ม Start เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ถัดจากนั้น ก็ไปที่หลักวินาทีครับ กดปุ่ม Start เพื่อเปลี่ยนตัวเลขครับ ผมจะปรับไว้ที่10วินาทีครับผม แล้วก็ จากนั้นผมก็จะลองนับดูนะครับ เริ่มสตาร์ท เมื่อเลขเดินถึงค่าเวลาที่ตั้งไว้10วินาทีก็จะกระพริบครับผม แล้วก็รีเลย์ในเครื่องก็จะทำงานครับ จากนั้นก็ หยุดและมาเริ่มการทำงานใหม่